สวัสดีครับวันนี้ก็จะมากินต้มไก่บ้านอาหารบ้านๆที่ ครัวแม่ปานีนะครับที่ แถวทางเข้าจังหวัดนครราชสีมานะครับ เขตจังหวัดนครราชสีมา ครัวแม่ปานีมีหลายสาขาครับวันนี้สาขาที่หนึ่งนะครับ เออพอดีเจ้าของร้านอยากให้มารีวิวให้ก็รู้จักกันกับผม ดูบรรยากาศหน้าร้านครัวแม่ปานีนี่ครับ มันจะอยู่ติดถนนนะครับทางเข้าโคราชทางไปนครราชสีมา ถ้าออกมาจากขอนแก่นนี่ก็เข้าจังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างจากนครราชสีมาประมาณสัก ประมาณสักสิบกิโลอะ ประมาณเนี้ยสิบกว่ากิโลหรือเปล่าประมาณนี้แหละครับ จะเห็นอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับติดถนนเลยนะครับ ถ้าออกมาจากขอนแก่นจะเข้าโคราชนะครับ บรรยากาศหน้าร้านนี่ครับประมาณนี้อาหารเขานี่มันมีแบบ โอ้เยอะเลยครับอาหารอีสานเยอะเลย แล้วไปข้างในเจ้าของร้านติดต่ออยากให้มาถ่ายให้อยู่แต่ผมก็อยากถ่ายนั่นแหละ <laughs> มีตำซั่วตำมั่วตำแตงอะไรหมดเลย ที่ติดป้ายไว้นี่ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามีหมดทุกอย่างไหมนะครับเมนูเนี่ย นะครับมันมี ผัดหมี่โคราชผัดเผ็ดไก่บ้านต้มแซ่บหมูเนี้ยไก่ย่างส้มตำลาบก้อยอาหารตามสั่งมีเยอะเลย นะตามที่เขาติดป้ายไว้นะ เออ มันเขาจะติดป้ายใหญ่ไว้เนี่ย ครัวแม่ปานีครับ นะครับ ถ้าใครที่เข้าโคราชอ่ะเข้าจังหวัดนครราชสีมาที่ออกมาจากขอนแก่นเนี่ย จะเข้าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเกือบเกือบจะถึงจังหวัดนครราชสีมานะฮะ เออมันอยู่ฝั่งซ้ายมือ ติดถนนเลย ตรงนั้นก็น่าจะเคยเปิดหรือเปล่าเป็นก๋วยเตี๋ยวมาไก่มะละ นะครับแต่ว่าไม่เปิดแล้ว ครัวแม่ปานีสงสัยจะเคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้น่าจะเลิกขายน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเออ อันนี้เป็นไก่ย่างครับ ครัวแม่ปานีบรรยากาศแขกในร้านมากินบรรยากาศในร้านจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมนะครับ เออสวัสดีของร้านหน่อยนี่มาดูเมนู มีเบอร์โทรด้วยครับโทรมาได้เลย โอ้ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะจ๊ะสวัสดีครับเจ้าของร้านตามสัญญาเมื่อวานนี้ผมมากินอันนั้นนะครับท่านผู้ชมมากินในต้มไก่บ้านกับผัดเผ็ดไก่บ้านนี่ ครับดูบรรยากาศห้องครัวนี่โอ้โหขออนุญาตหน่อยนะครับแม่ค้านี่เป็นห้องครัวนะท่านผู้ชมอันนี้ทำเมนูอะไรครับนี่
ลาบหมูค่ะ
โอ้ลาบหมูโอ้ อาหารที่ติดป้ายไว้มีทุกอย่างเลยบอกครับหรือว่า
มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง
โอ้เป็นอาหารที่หลายที่สุดเลยนะถ้าถ้าในย่านนี้แล้วท่านผู้ชมคือร้านแม่ปราณีนะครับ
แม่ปราณีร้อยเมนูแล้วค่ะ
เออ ครับแม่ปราณีนี่มีหลายสาขาด้วยครับท่านผู้ชมมันสามสาขาบ่
มี มีสองค่ะ
สองบ่
สอง
เขาคือเห็นซื้อป้ายคือหลายร้านเนี่ยแม่ปราณีทางคุณก็มี
แม่ปราณีชอบติดป้ายเยอะ
โอ้ที่
ค่ะ
โอ
มีสองสาขาค่ะ
้ ครับโอ้สองสาขาอืม อันนี้เป็นเป็นลาบหมูนะครับนี่
ค่ะ ลาบหมูค่ะ
โอ้ลาบหมู อาหารโคราชนี่ขึ้นชื่อเลยครับอร่อยเด้ครับผู้ใดมามาลองซื้อกินเมืองจะฮู้เลยว่าแถวโคราชนี่แซ่บมากๆผมก็กินหลายร้านอยู่คือกันแต่ว่าผมมากินร้านแม่ปราณีเนี่ยผมผมติดใจ <laughs> ติดใจต้มไก่บ้านครับผัดเผ็ดไก่บ้านเนี่ย <laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนี่ยท่านผู้ชมพุ่นน่ะลาบหมูเพิ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ อืมครับพุ่นน่ะ <laughs> นะครับ ร้านเพิ่นนี่ตามเบอร์โทรนะครับที่ผมบอกอันนี้เพิ่นมีบริการแบบดีครับมีห้องน้ำพร้อมด้านหลัง ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ไปต้องการที่อยากเข้าห้องน้ำเข้าได้เลย นะครับเอานี่ที่แม่ปราณี
ไม่ใช่แล้วจ้ะ
โอ้คนละคน <laughs> ที่วันแม่ปราณี
อันนี้เป็นดอน
พอบ่พอแค่นี้ก็เป็นน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ขายครับประมาณนี้นะครับผม นะครับ เอ่อ เมื่อนี้ผมจี สั่งต้มไก่บ้าน
แม่ปานีอยู่นู่นอยู่สาขาสอง
โอ้สาขาสองแม่ปราณีสาขาสอง โอ้ ผมมัน สั่งต้มไก่บ้านครับ ไก่บ้านไก่บ้านแท้เลยครับบอกเลยครับว่ามันไก่บ้านแบบว่าว่ามันไก่ตลาดเลยครับ ว่ามันไก่แบบว่ามันไก่ซี่พี่ไก่บ้านแท้เลยครับร้านนี้ขอบอก ผู้ใดสิแวะมากินนี่ตามเบอร์โทรที่ผมบอกนะครับอ่าร้านเพิ่นอยู่ติดถนนนะครับ ฝั่งซ้ายมือทางทางออกมาจากขอนแก่นจะเข้าโคราชนะครับ ก่อนก่อนจะฮอดโคราชนะพี่เนาะห่างจากโคราชแค่ประมาณสิบกิโลบ่
ใช่ เพจร้านก็มีนะคะ
เออ
แม่ปานี
ครับแม่น อันนี้เขาเรียกหยังกับผัดเส้น
ผัดหมี่โคราชค่ะ
โอ้ผัดหมี่โคราชเป็นแนวนี้บ่อืม
ค่ะ
ผัดหมี่โคราช
เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่เพิ่ม
โอ้สิใส่ไข่ มีไข่มีเนื้อปะดิ
ใช่ค่ะ
อืม อืม <laughs> เมื่อนี้เมื่อนี้ผมจะสั่งอันไอ้นั่นนะครับต้มไก่บ้านเด้อ ต้มไก่บ้านแล้วก็ ต้มไก่บ้านแล้วก็เอาเอาลาบหมูก็ได้
ปลาบึกก็มีนะคะ
ฮะ
ปลาบึก
ปลาหมึก
ปลาบึก
ปลาบึกโอ้ปลาหมึกก็มีโอ้
ใช่
เจ้าของร้านเพิ่นก็หูจักอยู่ครับเพราะว่าลูกสาวเพิ่น เพิ่นก็เบิ่งอยู่เห็นเห็นผมอยู่นี่นี่ช่องนี่หยังอยู่ครับ หมู่บ้านมานั่งกิน <laughs> ผมก็ดีใจอยู่ว่าเออลูกสาวเพิ่นรู้จักอยู่ <laughs> เคยเบิ่งมาเนาะครับ <laughs> รู้จักผม
เอฟ ซี เอฟ ซี
เออ เอฟ ซี <laughs> นะครับ เออก็เลยได้เว้าไว้ว่าช่วงขากลับจากโคราช สิสิมากินสิมาถ่ายทำให้ครับมื้ออื่น ก็เลยเว้าเว้าตั้งแต่วานแล้วนะครับ <laughs> ติดต่อกันไว้แล้ว บอกกันไว้ นะครับ เมื่อวานผมมากินนะครับช่วงขามาโคราชอ่าผมมาสั่งต้มไก่บ้านกับผัดเผ็ดไก่บ้าน
พี่ขอพักพันหมี่
ผมพักอยู่โคราชครับพักอยู่โคราชคืนหนึ่งครับเมื่อคืนนี่ตื่นแต่เช้ามานี่ก็สิกลับบ้านนะครับนี่ก็เลยแวะมาถ่ายทำให้เพิ่นครับ
ปูนา ปูนามาส่ง
อันนี้เป็นเมนูผัดไก่นะครับท่านผู้ชม ผัดไก่เป็นไก่บ้านนะครับไม่ใช่ไก่ตลาดนะครับ
อร่อยเกือบทุกอย่าง
เอออร่อยเก็บทุกอย่างเลย
ครับ
ผมมากินดูแล้วผมก็รู้แล้วครับ <laughs> เออ
กินลุยสวน
ปลาลุยสวน
ปลานึ่งมะนาว
เออมีหลายอย่าง <laughs> ครับ
ครับมีหลายอย่างต้มปลาคอปลาช่อน
ครับผม อ๋อ
ต้มปลาบึก
ครับผมอืม อันนี้คือต้มไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับที่ผมที่ผมสั่งนะผมสั่งก็ต้มไก่บ้านกับลาบหมูนะครับวันนี้ สองเมนู อันนี้นะครับ มาดูการใส่เครื่องปรุงอันนี้ก็คือมะพริกที่ตำแล้ว เอ่อแล้วก็ ผงชูรสน้ำปลา สีสันน่ารับประทานครับร้านเขาเนี่ย เน้นไก่บ้านแบบแท้ๆเลยครับ ใส่เขาจะใส่ใบกะเพรานะครับท่านผู้ชม ใส่ใบกะเพราก็มีตะไคร้มีอะไรนะใส่ด้วยผัดเผ็ดไก่บ้านนะผมเคยกินแล้วครับช่วงเมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปในเมืองโคราชนี่ผมก็สั่งกินผัดเผ็ดไก่บ้านกับต้มไก่บ้าน นะครับเมื่อวานเนี่ยก็ไปนอนค้างคืนที่โคราชกลับมาเช้านี้กลับบ้านก็มาสั่งต้มไก่บ้านดีแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกินลาบหมู ผัดเผ็ดไก่บ้านไม่ได้สั่งแล้ว เพราะว่ากินไปช่วงเมื่อวานนี้แล้วนะครับ มาโคราชก็มาซื้อของมา สุระนะครับมานั่น นี่ไก่บ้านเขานี่ดูเลย เนี่ย เนี่ย นี่ละเนี่ย
นี่ปลาคอ
นี่ละไก่บ้าน โอ้แถวนี้ไก่บ้านนี่สิหลายเนาะ
สั่งค่ะเราจะมีเจ้าประจำ
อื
เนี่ยปลาคอใหญ่เนี่ย
ม อ่ะปลาคอใหญ่เลย
คอใหญ่
อันนี้หมูสับเขาครับ ประเภท
เนี่ยข้อใหญ่
อัน เออปลาคอใหญ่สิพ่อใหญ่อ๋อนี่ปลาคอใหญ่
ครับ
ปลาคอใหญ่เป็นโอ้คืออย่างปลาคอบ้านนะวะ
พอบ้าน
<laughs> เออพี่ อ๋อ
เมนูพิเศษคือผัดซี่โครงเมียน้อย
แม่นบ่ครับ
ครับมี
อ๋อ
กบแดดเดียว
กับแดดเดียว
หมูหมูแดดเดียว
ครับ
เนื้อแดดเดียว
ครับผม
มีมีเกือบทุกอย่างเลยครับ
ครับ
รับรองไม่ผิดว่าไม่มี
มาร้านเพิ่นนี่ใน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 แถวแถวนี้นี่ร้านแม่ปลานี่นี่เมนูหลายที่สุดเลยครับ <laughs> ประเภทเมนูอาหาร
แม่ปานีชอบ
ก็ช่วง
ลูกค้าถามหาอะไรแม่แปแม่ปานีจะชอบ เอามาทำ
อ๋อบ่ครับ
ทัวร์เราก็รับนะครับทัวร์
อ๋อ เออ
มาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนทัวร์กาฬสินธุ์อบต
เออ เออ ครับ
ของอบตอะไรแล้วก็ส่วนมาก ของไอ้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลำน้ำพองจะมา
เออ
ประจำ
ที่เก่งเขาบ่มักใส่ตับเด้บ่ครับโดยปกติท่าน
ได้ได้ค่ะไม่ใส่เนาะ
ครับ เออบ่บ่มักใส่ตับครับผมมักที่สุดคือกินซุ่มเนี่ยมันกับขามันกับไอ้
กับน่องเนาะ
<laughs> ครับแม่นครับกับส่วนไอ้ตรงไหนที่มันหยาบๆมันนะครับ
โอ้
พวกปีกมันไว้คั่นน่ะผมจะมักครับ
ได้ได้ได้
ประมาณนั้น ครับแค่บ้านนี่ไปซื้อมาแต่ไสครับที่ที่
สั่งค่ะจะสั่งจะมีเขาเขาทำขายเจ้าประจำจะทำส่งทุกเช้า
โอ้ เออ อ๋อที่เอ อ อ๋อครับผมอืม
กิโลละร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้กิโลละร้อยห้าสิบบาทโอ้
อ่ะพอน้ำเดือด
น้ำเดือดน้ำเดือดแล้วก็ก็ใส่ ไก่บ้านลงไป อืมอันนี้ปกติจะบ่ได้ใส่หัวข่าหัวหยังก่อน
ใส่
อ๋อใส่เลยอ๋อ
นี่ แต่เราจะไม่คน
อ๋อนี่ข่าพวกข่าพวกตะไคร้ครับอืม อืม อ๋อใส่ใบมะกรูดเข้าไป
ยุ่ยยุ่ยขอจานพักไข่
นี่ครับผัดเผ็ดไก่บ้านนั่นครับ หน้าตาสิน่ารับประทานมากๆเลยครับ ผัดเผ็ดไก่บ้าน
พี่มาข้าวสวยสอง
<laughs> อันนี้เป็นลาบหมูครับนี่ลาบหมู นี่แหละครับเพิ่นก็ใส่คนใส่บักพริกผงใส่หยังแล้ว
ใช่ค่ะ
ใส่หอม หอมครับ
อืม รถเขาเนาะ
นี่ครับ อ่ามาปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องปรุงเครื่องใส่
ยังดองนี่
เนี่ยใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับ ให้หอม อืม
ทิพลาบจานลาบจ้า ไข่ดาว
ร้านแม่ครัวเพิ่นสิชิม
จานลาบทิพเอาจานลาบ
อืม นี่แหละครับการตกแต่งมันครับ ประมาณนี้ นี่คือเมนูลาบหมูครับ
อ่ะเสิร์ฟได้เลย
ครับผม
ลาบหมูผัดไข่ต้มไก่
นะครับ ต้มไก่ก็ของเราก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ผัดอะไรครับปลาหมึก
ปลาหมึกกะเพราปลาหมึกค่ะ
อ๋อกะเพราปลาหมึกอ๋อ แม่ครัวมีแต่คนหน้าตาสวยครับน่ารัก <laughs> ทั้งนั้นเลยอยากจะชมมานาน <laughs> ชอบมากเลย <laughs> ชอบมากแม่ครัวเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันช่วยกันแบบว่าบางเอาคุณตาหุงข้าวนะครับนึ่งข้าวนะเออ
ช่วยลูกหลานเนี่ยเดี๋ยวไม่มีอยู่มีกิน
ครับโอ้ หน้าที่ใครมันเลยต่างคนต่างคำว่าคอมเมนต์ครับโอ้โหอาหารเขาเนี่ย
คนละหน้าที่
เออ เนี่ยส้มตำเขาน่ารับประทานมากเลย แล้วก็
ไม่ได้ต้มไก่ต้องน้ำมะขามเปียก
เอา น้ำมะขามเปียกใส่ครับขาดไม่ได้ต้มไก่บ้าน
ไก่เรา
เออ นะครับ โคราชนี่ก็กินมาหลายร้านนะ <laughs> รีวิวมาจากร้านครัวเดชานู่น <laughs> ครัวเดชาก็เคยรีวิวอยู่
ค่ะ
<laughs> รีวิวไล่มาถึงยันครัวแม่ปานี <laughs> รีรีวิวมาหลายร้านครับ <laughs> ร้านไหนน่าเข้าไปลองซื้อก็เข้าไปซื้อกินดูนะครับ
ค่ะ
เออ
อ่ะเริ่มได้จ้า
อ่าแล้วครับก็เรียบร้อยต้มไก่ของเราครับก็เมนูเมนูที่ผมสั่งนะครับต้มไก่บ้านกับลาบหมู เออ ครับ เออ ก็เรียบร้อยเดี๋ยวนั่งกินกันนะครับ เนี่ยคือหลายเมียเจอเนี่ย ผัดเป็ดกระบานบ่ได้สั่งเนี่ย ผัดเป็ดกระบานบ่ได้สั่งสั่งแต่ลาบหมูก็แบบนี้
เราแถมไว้
อันนี้ เมนูพิเศษ
อ๋อเป็นแถมเป็นแถม <laughs> เมนูพิเศษ เออ โอ้ นะครับเนี่ย มีแต่ผัก มั่งเต็มเลย กินไปกินไป เออ เฮ้ยลาบ ลาบเสียบ อืม แซ่บเลยเด้อ ลาบหมูเพิ่น ลาบหมูเพิ่นแซ่บครับ หาเบิ่ง ประเภทลาบหมู นี่เป็นผัดเผ็ดไก่บ้านครับเมนูพิเศษเป็นแถมให้ แล้วนี่ก็ ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้าน
ไปเลี้ยงคุณเลี้ยงหน่อย เลี้ยงยิ่งงามแม่คุณจะขอมันใช่ใช่
มาเลยครับเด้อ
พูดเลยที่บ้านยายดวงโทรมาหาแม่ แต่วิดีโอคอลมาให้ดู จะดูไหมดูไหมแกมาถ่ายโอ้ยายยายหนูดูเลยหนูสะเทือนใจ หนูรับไม่ได้
ฮะ ครับไม่เป็นไร
เมื่อวานรถพัง ไปทำงานรถพัง ไม่ดูแลรถอ่ะ คันน้อยหน่อยเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วก็ซูซู ซูซู พัง เสียหมดไปห้าพัน เสาร์มันก็วิ่งแข่ง เมียลุงที่ไหน ได้เมียก็ตาย เมียที่เมียไปอยู่ชัยภูมิก็โดนรถคัน มันไปอยู่กับเขา ขายแล้วไปก็โดนรถชน ก็ตาย อีเมียคนนี้มาแต่งใหม่ก็ตายไปแล้วตายนาน เออตายตายนานแล้ว ตายนานแล้ว แล้วมันก็อยู่กับมัน
ต้นตะบ้าน บางร้านมันก็ มันมีใบมะขามบอน มันก็ใส่บักนาวใบบักนาวไป ขอบคุณหลายๆ
เป็นอะไรนะคือเป็นใช่
เลือกผักข้าวบักแข้งครับ
ไม่จะแต่ง แต่ไม่ให้
ครับ ลาบหมูครับบักแข้งบักแข้ง
เดือนสองเดือนสามเดือนเมียมันตาย
นั่งเข้ากันดีนะ
ก็กลับมาอยู่บ้านก็ทำงานของแฟน แต่เมียมันตาย ก็
อืมเยอะ อืม นั่ง
อันเก่า ไอ้ที่มันคือถูกว่า บัว
มาแล้วกันนะพี่เดียว
เจ้าน่ะมาหาข่อยจะกี่เป็นผู้บ่าวแบบ เออข่อยเป็นผู้บ่าวแบบ
พี่เดียวครับรถไหน
บ่าวเด่น
ก่อนจะกลับบ้านนะครับฮอดเที่ยงก็ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ร้านนี้ก่อน
พวกนี้ก็ว่าให้มันเนาะ เอ๋ว่าโอ๊ย มึงนี่นะ เอาวันนั้น ไม่ได้ปูนพี่เอาคันเอาเอารถคอนกรีตที่อยู่คอนกรีตใช่ไหมเอาคันนี้ คันนี้ก็ตอนบ่าย บ่าย แล้วทีนี้ ปูนก็ยังไม่แห้งใช่ไหมคอนกรีตเยอะมาก ไอ้นี่ก็มาแล้วก็เหยียบ ขับรถมอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปเลยตอนแรกก็เหยียบสิอ่ะ ไว้ออกมาล็อกไฟฟ้า เอ๊บอกว่าโอ๊ยจอดไว้ข้างๆก็ได้ ผมมาหาเจ้า ขับรถทุกเขามายัง มาอะไรไป มันเหมือนกัน ไปนั่นน่ะต้มแบบไปนะ ไปแล้วมึงกินแดงยังไง ไปท้อง เป็น แต่มีแต่เพื่อนอ่ะ ต้มขายที่ไหนที่มันกิน ปี ชีวิตบอกว่า ไปกันหมด แต่รับจ้างทั่วไป ใช้จ้างอะไรมันก็ทำ พอใครบ้างมันก็ซ่อมรถโอ้ยโทรศัพท์อยู่เลย ไม่
อาหารแซ่บทุกอย่างเลยครับ ถ้าอยากลาบหมูเป็นต้นลาบหมูต้มไก่ ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ไม่ใช่มันไม่ได้ปิด
อันดับแรก อันดับหนึ่งก็ยกให้ลาบหมูแซ่บ
แดงนี่แหละ
อันดับหนึ่ง
เสียงลูกไปยังไง
ผัดเผ็ดไก่บ้านก็แซ่บอันดับสองอันดับสามต้มไก่ ครับอันนี้เป็น <coughs> ของแถมเป็นเอามาครับแมงจีซ้อนทอดครับนี่แต่ผมบ่กิน <laughs> ผมบ่กินนะผมกินว่าว่าเป็นแมงจีซ้อนทอด <laughs> นะครับผม
พี่นั่นแหละ เฮ็ดสิล่ะ
อืม
ต่อดูความเห็น
มันจะห่อกลับบ้านนะครับผมว่า